สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคน วิชาสังคมศึกษากับครูตู่ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มเรียนกันในสาระการเรียนรู้ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งสาระที่เราจะได้เรียนรู้นะครับในวันนี้ก็คือสาระภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เปิดเทอมในภาคเรียนที่2นะครับ เราก็ได้เรียนในสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ ในเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องสหกรณ์นะครับ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนในสาระใหม่นะครับ สาระภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะเรียนนะครับ ก็คือภูมิศาสตร์น่ารู้นะครับ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือภูมิศาสตร์ประเทศไทยครับ โดยในวันนี้นะครับ ก็จะยังไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายนะครับ จะเป็นการอธิบายนะครับว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้พื้นฐานคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของประเทศไทยกันก่อนนะครับ เป็นความรู้ทั่วไปที่พวกเราต้องรู้นะครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะตั้งอยู่บนทวีปเอเชียนะครับ อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะมีลักษณะอากาศที่ร้อนนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตร้อนนะครับ อยู่ใกล้บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ ประเทศไทยของเรานั้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 77 จังหวัดนะครับ ในกรณีที่นับรวมกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 77 จังหวัด และการแบ่งภาคของประเทศไทยนั้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับที่เป็นการแบ่งภาคทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภาคด้วยกันนะครับ ย้ำว่าเป็นการแบ่งภาคทางภูมิศาสตร์นะครับ คือการแบ่งโดยใช้ลักษณะของภูมิประเทศนะครับ และภูมิอากาศที่เหมือนกันนะครับ ก็จะแบ่งประเทศไทยนะครับ ออกเป็นทั้งหมด 6 ภาคนะครับ ได้แก่ 1. ภาคเหนือนะครับ 2. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ 3. ภาคกลาง 4. ภาคตะวันออก 5. ภาคตะวันตก และ 6 ภาคใต้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับ ว่าลักษณะทางกายภาพของแต่ละภูมิภาคนั้นเป็นอย่างไร ลักษณะของพื้นที่นะครับ ภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะทางสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตนะครับ วัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในแต่ละภาคนะครับ รวมไปถึงสถานที่สำคัญสำคัญของแต่ละภาคด้วยนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับผม ในชั่วโมงนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการบ้านกันนะครับ การบ้านในวันนี้นะครับ ครูก็จะให้พวกเรานะครับ เลือกสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะ ที่พวกเราชื่นชอบมากที่สุดนะครับ แล้วก็อยากไปมาคนละหนึ่งสถานที่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้พวกเราวาดภาพนะครับ แล้วก็เขียนคำอธิบายประกอบภาพนะครับ ว่าสถานที่นั้นคืออะไรนะครับ อยู่ที่ไหน และก็ทำไมนักเรียนถึงอยากไปนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูลงในอัลบั้มในกลุ่มไลน์ของตัวเองเลยนะครับ ในการส่งการบ้านนะครับ ให้พวกเราเขียนวันที่นะครับกำกับให้ชัดเจนด้วยนะครับ การบ้านในวันนี้ก็เป็นของวันที่ 10 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2565สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ